สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้ก็วันอังคารที่ 19 มีนานะครับ 257 นะครับ อยู่ในแอป ไทยเชสดูเอลนะครับ มาเล่นกับผู้เล่นทางบ้านนะครับ ผู้เล่นท่านนี้มีเรตติ้งอยู่ 1,400 กว่าๆนะครับ เกือบ 1,500 นะครับ แต่ไม่สามารถเอ่ยนามได้นะครับ เพราะว่า ชื่อค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงนะครับ ออกอากาศไม่ได้นะครับ วันนี้ก็เล่นม้าโยงขวาเจอเบี้ยสูงนะครับ ม้าโยงขวาปะทะม้าโยงขวาขึ้นโคนขึ้นไปครับ จังหวะนี้ก็ โคนขึ้นมาผูกม้านะครับ ขึ้นตามตำแหน่งนะครับ แล้วต่อไปก็ฉีก กินตัดเข้าไปก่อนครับ กินฉีกเข้าไปครับ เสริมโคนไปทางด้านปีกซ้ายนะครับ จะพยายามเอาขึ้นไปยืนแท่นนะครับ จังหวะนี้ขึ้นขุนนะครับ ขึ้นขุนมาผูกเบี้ยจุดอ่อนนะครับ อนาคตเราอาจจะโยนเม็ดขึ้นไปได้นะครับเอาเบี้ย ค้ำยันไว้ก่อนนะครับ มอนยันหลักนะครับ สีขาว ถอยโคนเหรอครับ เสริมโคนขึ้นไปนะครับ เขาถอยเราเสริมนะครับ จังหวะนี้เราทิ่ม ริมนะครับ ทิ่มริม ทิ่มเบี้ยริมสกัดครับเพราะว่าเรือของขาวยังขาดอยู่นะครับ เสริมเบี้ยขึ้นมาผูกใจกลางกระดานก็ คงต้องโยนนะครับ ตำราเก่าๆ เราลอยเบี้ยริมได้ไหมนะครับ ผมว่าลอยเบี้ยริมก่อนนะครับลอยเบี้ยริมขึ้นไปนะครับ ทำลายเบี้ยตัวในแล้วจังหวะนี้เราสูงค้ำเลยครับ ค้ำเข้าไปแล้วก็ จังหวะต่อไปก็ขายเม็ดนะครับ ขายเม็ดนะครับ จะเอาม้ามายืนตำแหน่งนะครับ เป็นตำแหน่งม้าโยงขวานะครับ แล้วเราจะฉีกม้าไปในตำแหน่งม้าชงนนะครับ เพื่อบีบบังคับเบี้ยสูงนะครับ เราต้องแก้เบี้ยสูงนะครับ หุบเรือมาในตำแหน่งนี้ก็ไปครับม้าครับ ขึ้นไปยืนตำแหน่ง ทำท่าจะซ้อนเรือนะครับ ขุนเราเริ่มไม่ปลอดภัยก็มีเอาเรือขึ้นไปกันครับต่อเรือก็ไม่มีเรือหมดครับนะครับ ก็เอาเรือขึ้นไปกันดีกว่านะครับ เรือซ้อนมาแล้วนะครับ ตาต่อไปเราจะเดินอะไรนะครับ โยกม้าขึ้นไป โยกม้าขึ้นไปจับเบี้ย เขาจะกินสองกับเราไหม นะครับ ตอนนี้เวลาเป็นรอง2 นาทีครับโยกม้าขึ้นไปนะครับ ในตำแหน่งม้าชงนนะครับเราต้องการบังคับนะครับ เบี้ยสูงนะครับเบี้ยสูงอ้าวโดนทิ่มไล่ม้านะครับ แหมบังคับไม่ได้นะครับตำแหน่งนี้ก็โยก ออกไปด้านปีกขวานะครับ จะโยนไปให้โคนกินเลยนะครับเสริมโคนขึ้นมาผูกโยนม้าขึ้นไป เราจะโจมตีเบี้ยจุดอ่อนครับที่ตำแหน่งขอไข่นะครับ ขอไข่5นะครับ ถอยโคนครับโอ้โหโคนหนีม้านะครับโคนกลัวม้าในตำแหน่งนี้เดินเรือขึ้นไปจับเบี้ยนะครับ เราต้องอ้าวโคนกลับมาอ๋อไม่มีงานทันนะครับไม่มีงานทำนะครับของหมากสีขาวนะครับ กินแล้วครับกินก็เอาขุนกินขึ้นไปนะครับ โยนม้าขึ้นมาไล่เรือแล้วป่ะโยนม้ามาไล่เรือก็ เอาเรือมากดขุนเล่นๆนะครับ หลอกตาประชาชนหน่อยหนึ่งนะครับ ไปครับ เสริมม้าขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เห็นไหมครับว่ามีเบี้ยสูงหลายตัวก็ทำให้ สีขาวเดินยากครับถอยม้ามาก็เอาเรือไปก่อกวนนะครับ เรากินเบี้ยมาหนึ่งตัว จับกินเบี้ยริม แล้วเรือแลกโคนนะครับ ก็เท่ากับ1โคนกับ2เบี้ยนะครับโอเคครับไปครับ ใช้เรืออย่างเบี้ยนะครับกินครับ ผลติดมาก็ต้องกินนะครับ กินก่อนครับ แล้วก็โยนเรือนะครับโยนเรือให้โคนกินนะครับ เราจะเอาเบี้ยตัวในนะครับกินออกไปผูกนะครับผูกเบี้ยตัวนอกนะครับ โคนกินเข้ามาแล้วนะครับ ก็เอาเบี้ยกินเข้าไปนะครับ ก็เสริมโคนขึ้นไปครับนะครับพอดีไลน์ของบริษัทมานะครับ ยืนยันความปลอดภัยนะครับก็ จังหวะต่อไปก็เอาเรือนะครับมาจับกินเบี้ยจุดอ่อนนะครับ เอาขุนกลับมาผูกนะครับ ไหลโคนครับ ไหลโคนขึ้นไปก่อนนะครับเราจะกินเบี้ยนะครับบังคับให้เอาเรือมาผูกเอาม้าผูกนะครับ เอาม้าผูกก็ไหลโคนขึ้นไปนะครับ ไหลโคนขึ้นไปทางด้านปีกซ้ายนะครับใจกลางกระดานนะครับ ถอยโคนกลับมาเอาม้ารุกไปหนึ่งทีครับ ม้ารุกไปหนึ่งที หงายเบี้ยนะครับอุ้ยโอ้โหเราโคนลุกก็จนแล้วนะครับโอ้โห ลืมดูนะครับไม่เป็นไรครับเอาโยนม้าขึ้นมาก็เอาโคนลุกจนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ตำแหน่งนี้ก็ไม่น่าจะรอดครับเราไม่สนใจม้านะครับ เราไม่สนใจม้านะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ดูดีๆมีตาแก้ไหมครับนะครับ มีตาแก้หรือเปล่าไม่มีนะครับ ก็ยอมเสียสละนะครับเรือหนึ่งลำนะครับแลกเบี้ยนะครับ จังหวะนี้ก็ลุกเข้าไปนะครับ จนเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ การแลกเบี้ยนะครับก็เอาเรือแลก2เบี้ยกับ1โคนนะครับแล้วเข้าโจมตีทางด้านปีกขวานะครับซึ่งเรือ ของสีขาวไม่สามารถกลับมา support ทันนะครับ ก็10นิ้วยังรู้พลาดนะครับนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ